สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนที่รักทุกคนนะครับ ผม panya sooksaen ครับ พวกเราคงจำได้ว่าผมได้บันทึกวิดีโอให้และก็สัญญากับเพื่อนๆว่าจะส่งให้คุณต้อยนะครับ หรือดร.สุพัฒน์หรือท่านสนิทนะครับเผยแพร่นะครับ เราคงจำได้ว่าวันที่ 8 9 10 ธันวาคม 2550 เนี่ย พวกเราได้ ร่วมกันเดินทางไปที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อ ทำพิธีนะครับคารวะ อาจารย์นะครับสังสรรค์และก็ทำบุญให้เพื่อนและท่านอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ มหาสารคามรุ่นแรกเนี่ยเราเริ่มพบกันและก็เรียนในปี 2511 ถึง 2512 นะครับ และจากนั้นเกือบ 25 ปีเราก็ต่างคนต่างไปประกอบอาชีพนะครับมีครอบครัวเลี้ยงดูบุตร หลานกัน พอเราอายุย่างเข้าใกล้ๆ50ก็รวมตัวกันนะครับพบปะหลายครั้งหลายหนครั้งแรกจำได้ว่าที่กาญจนบุรีโดย ดร.สมศักดิ์ทองงอกท่านเป็นประธานนะครับ ที่ปีนี้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่อุบลราชธานีนะครับก็มีโต๊ะโผ 5-6 ท่านนะครับ คืออาจารย์วันเพ็ญอาจารย์พันนีนะดร.สระบุรี อาจารย์สุรสนาแล้วก็ อาจารย์พิชัยนะครับ ที่ร่วมกันลงขันแล้วก็เป็นเจ้าภาพ งานที่สังสรรค์กันนะครับก็ได้แก่งานคารวะอาจารย์นะครับก่อนที่จะคารวะอาจารย์ก็มีการทำบุญ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านอาจารย์และเพื่อนที่ล่วงลับไปแล้วนะครับที่วัดหนองบัวนะครับ กลางคืนมีงานสังสรรค์แล้วก็วันรุ่งขึ้นเราก็ไปลาวนะครับ โดยไปที่ผ่านช่องแม็กนะครับ จังหวัดอุบลนะครับห่างจากอุบลประมาณ70กว่ากิโล เพื่อข้ามแม่น้ำโขงไปที่เมืองปากเซซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงและก็ที่แม่น้ำเซเช่นเดียวกัน ซึ่งเมืองปากเซก็อยู่ในแขวง สุวรรณเขตเป้าหมายของผมผมอยากจะดูคอนพะเพ็งนะครับ ที่เป็นโขดหินกั้นลำน้ำโขงนะครับแล้วก็ดู สายธารน้ำตกหลายแห่งนะครับ รวมทั้ง ชนเผ่าบางชนเผ่าของ ลาวนะครับ ในระหว่างเดินทางนะฮะในระหว่าง กินข้าว ในระหว่างสังสรรค์นะก็ได้มีการพบปะพูดคุยกันพอสมควรนะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นภาพที่ผมได้บันทึกไว้นะครับเพื่อให้พวกเราได้เห็นบรรยากาศเมื่อ เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับคือธันวาคม 8 9 10 นะครับ หลายคนพอกลับมาถึงอุบลก็ เดินทางกลับนะฮะรถยนต์รถไฟเครื่องบิน ส่วนผมกับอาจารย์สนิทนะครับก็อยู่อีกคืนหนึ่งรวมทั้งดร.ไพโรจน์กับภรรยาเขานะครับ ทุกอย่าง happy ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพ นะครับที่จัดให้พวกเราได้พบปะสังสรรค์ และร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเรา นะครับ รวมทั้งครอบครัวเกือบ90คนนะครับจัดไว้เป็นทีมใหญ่มากนะครับ เป็นที่หนักอกหนักใจของเจ้าภาพนะครับผมต้องขอขอบคุณมาก และได้ข่าวว่าปีหน้าเนี่ยได้มี แผนที่จะไป ประเทศเขมรนะฮะหรือกัมพูชา เพื่อดูโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ เอาละครับ รับชมนะครับมีอะไรก็ติดต่อกันนะครับขอขอบคุณมากครับ
จะเดินทางไปที่วัดเพื่อไปทำบุญ
วันนี้เป็นโอกาสดีครับพี่น้องที่เคารพพี่น้องชาวอุบลที่เคารพครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วบอกเราจะตอบด้วย
คณะกำลังเดินทางไปวัด มหาวิทยาลัยราชภัฏตั้งอยู่ในเขตตัวเมืองสะดวกมาก
ที่สุดของจังหวัดอุบลราชธานี
นี่คือคณะที่จะไป ทำบุญที่วัด
ดมยาดมแล้วดมยาดมแล้วจะไม่ไหวแล้วสิ ไม่เห็นเหมือน
ท่านอาจารย์พิสมัยท่านยังสาวอยู่นะครับ ไม่ต่างจากลูกศิษย์
ถ่ายวิดีโออยู่นี่นะครับเป็นรองศาสตราจารย์ ที่ แหกข้องนะครับโรงเอกภาษาอังกฤษและติดต่อกันนะครับ เป็นนักต้องเอกเป็นผอสำนักเรียนนะครับ
นี่คือภาพภายนอกของมหาวิทยาลัยราชภัฏ อุบลราชธานีนะครับ ตัวศูนย์วัฒนธรรมอยู่ติดกับมหาวิทยาลัย อยู่ในตัวเมือง
นี่ไงนี่ป้ายหน้า
นี่ป้ายมหาวิทยาลัยอยู่นี่นะ
รวมอายุไม่ว่าในรถนี่รวมได้ที่เท่าไหร่
อาคารที่ท่านเห็นคืออาคารหอสมุด
เลขหกนำหน้าเป็นเท่าไหร่
มากับแฟนลูก อยู่ในห้องเรานอน แล้วมาถึงเมื่อไหร่
การประดับต้นไม้ที่ข้างทางอุบลทำให้สดชื่น
มาถึงปั๊บยังไม่ได้พักผ่อน
เวลาเป็นเงิน
ให้คุ้มหน่อย รู้ยังตาถึงแล้วก็เป็นเพื่อนนะ มีคนเจ้าด็อกเตอร์น่ะ เพราะว่าครูเนี่ยเป็นผู้ติดตาม แมว
ไอ้ด็อกเตอร์มันบอกว่าอาจารย์เป็นลูกฉันค่ะ
อันนี้ ท่านอาจารย์และลูกศิษย์กำลังพูดถึงสังขารที่เปลี่ยนแปลงไป
ตัวเล็กนิดเดียว
37 ปีที่ผ่านมา
สระบุรีอ่ะคิดอะไรมิด
คนละด็อกเตอร์
วัดหนองบัว
ครับ
เดินทางไปวัดหนองบัว
ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปวัดหนองบัวเพื่ออะไรฮะ
เพื่อไปทำบุญ
ทำบุญ
แล้วก็ไปทำบุญ
ครับ
ถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้ท่านอาจารย์และเพื่อนๆผู้ล่วงลับไปแล้ว
ครับ นี่คือรองศาสตราจารย์ดรคมเพชร ชาติสมกุลนะแห่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มีลูกสาวสวยสองคน
จำไม่ได้
ตัวเมืองอุบลราชธานีสวยสง่างาม มาก
ไม่เคย
นะครับ เหมาะสำหรับการศึกษาท่องเที่ยวหรือมาศึกษานะครับหรือพักผ่อน อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะ ส้มตำไก่ย่างและอาหารปลานะครับ ขณะโชเฟอร์ของมหาวิทยาลัยกำลังนำเราไปที่วัดหนองบัวใช่ไหม
ครับผม
วัดหนองบัวนะครับห่างจาก มอราชภัฏประมาณกี่กิโล
กิโลหนึ่ง
อ๋อกิโลเดียวนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับสะอาดต้นไม้ร่มรื่นมากอุบลราชธานี เป็นเมืองหนึ่งที่เป็นจุดเด่น มากของ ภาคอีสานของประเทศไทยนะครับ
ที่เขาจะเป็นเจ้าภาพอยู่ปี
สะอาด เป็นระเบียบ และสดชื่น
อยู่กระบี่ไม่ใช่เหรอ
นี้เรากำลังจะไปที่วัดหนองบัวท่านคงเห็น เจดีย์อยู่นะครับ อีกสักครู่เราจะถึงวัด
แต่วันนี้ก็เป็น
สร้างมานานได้อย่างวัดเนี่ย
นานแล้วครับ
กี่ปี
ลัทธิ
เป็นร้อยปีไหม
เมืองหรือ
ไอ้แอชื่อจริงชื่ออะไร
ก็ ไม่ร้อยก็เกือบ
รัตนา
เมืองตัววัดนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าของจังหวัดอุบลราชธานี ขณะนี้เรากำลังเข้าไปในเขตวัด ซึ่งมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับ สบาย
สวยจังเลยนี่
ขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่วัดหนองบัวนะครับ ใกล้กับพระเจดีย์
ไม่เข้าใจว่าทำไมครูเกิดแวบว่า จะต้องไปอยู่ที่นั่น
นี่คือพระเจดีย์ของวัดหนองบัวนะครับ ซึ่งมี ยอดเจดีย์ สูง นะครับ ดูแล้วน่าจะมากกว่า 30 เมตร ข้างบนปลุกทอง
ผู้มีความรู้ในด้านที่มีฝีมือด้าน ท่านมาอยู่ที่นี่นะการประกวดเทียนพรรษานี่นะคะ ก็จะได้ชนะพอส่งเข้าไปว่าได้ที่หนึ่งเลยจนก็บอกว่าหยุดเถอะหยุดเถอะ ไม้ไปอยู่ว่า ก็มีนี่แหละญาติโยมเวลามา
นี่คือวัดพระธาตุหนองบัว
ก็เอามาฝากไว้นะคะมาฝาก แล้วก็มาแจกใครมาก็ เชิญหยิบได้เลยก็บอกว่า ไปให้ญาติโยมที่นี่ ของเราก็ ไป
ดร.สุภัทร
เชิญ
กำลังฟังเลคเชอร์ในวัด
ชื่อเรียก
หนองบัว นี่คือ พระธาตุองค์น้อยที่สร้างครอบไปภายใน พระบรมธาตุองค์ใหญ่ ของวัดหนองบัวจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในการทำเทียนเข้าพรรษา ที่ชนะเลิศทุกปี มีญาติมิตรมาสนทนา เป็นวัดแห่งเดียวในประเทศไทยที่ มี พระเจดีย์ลักษณะพุทธคยาของอินเดียเป็นแบบอย่าง นี่คือท่านพระครู กิตติวันโน บน ท่านเจ้าวัดวัดหนองบัว ที่มีชื่อเสียง ท่านได้สอนให้ดูตัวเองให้ออก บอกตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็น เป็นคติธรรมประจำชีวิต ที่ท่านเทศนาสอนประชาชน ผมออกมาภายนอกพระเจดีย์ ลักษณะพุทธคยามองขึ้นไปสูง เสียดฟ้า บริเวณวัดร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ มหาสารคามรุ่นแรกนะครับ กำลังจะร่วมกันประกอบพิธีทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเพื่อนและท่านอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว ต่อหน้าพระพุทธรูป ที่วัด ทุ่งศรีเมืองแห่งนี้ พอมองจาก โบสถ์ออกไปก็เจอพระเจดีย์ ผ่านซุ้มแก้ว ผนังของตัวโบสถ์ จะมีภาพจิตรกรรม และให้แสงทะลุผ่านเข้ามาได้ ด้านหน้าจะประกอบไปด้วยองค์พระประธานและซุ้มแก้ว เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหลายองค์ด้วย ของประเทศไทย เป็นลูกศิษย์คนโปรดของท่านอาจารย์ระพีนะครับ ขณะนี้กำลังสนทนากับรองศาสตราจารย์ดร.คมเพชรเย็บ เทคโนโลยี ที่ปทุมวัน เพิ่ม และอาจารย์นิดา นะครับ เมื่อสมัยเราเล็กๆตอนนี้ท่านอาจารย์
อยู่ที่เก่า
อยู่ที่เก่านะครับอยู่ที่เก่านะอยู่มหาสารคาม นี่ใกล้พิธีที่เราจะร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศล นะครับแล้วก็ได้บรรจุที่บรรจุที่อุตรดิตถ์พร้อมกับผม จากนั้นก็อยู่ปีเดียวก็ย้ายเข้าสวนสุนันทา นะครับ ตอนนี้สุขภาพดีมากนะฮะ
เขาบรรยาย
ครับ
ที่ถ่าย นี่นั่งคู่กับอีท
อีทเอื้อมพร อ๋ออวยพรโทษนะแหมไปตั้งชื่อใหม่ละคุณอีทอวยพรนี่เป็นนักบาสเกตบอลนะฮะเป็นสาวหลังสวน ชุมพรหลังสวนงามที่สุดครับหลังสวนเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ท่านเกษียณ early ก่อนประมาณ 3-4 ปีนะครับ เลี้ยงหลานนะฮะเลี้ยงหลานกับดูเลยครับโอเคครับขอบคุณมากครับ heart เหมือนกันนะฮะติดเครื่อง pacer ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะ อาจารย์เล่าว่าเกือบไปนะครับแต่เนื่องจากวิทยาการการแพทย์ไบโอเทคโนโลยีทันสมัยนะฮะอาจารย์มีสุขภาพดีมากนะครับตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลมาได้ 5-6 เดือนแล้วนะครับสดชื่นนะครับ นะฮะอาจารย์ประจักษ์จากแพร่นะครับ จากจังหวัดน่าน ดร.สุพัฒน์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์บุญเพิ่มเป็นอาจารย์ผมอยู่ที่มหาสารคาม อาจารย์วันเพ็ญผู้ประสานงาน นะครับ อาจารย์ แต้มนะครับอุบลนะฮะผู้ประสานงาน ดร.สมศักดิ์ ครับ อาจารย์วิชัยอาจารย์ไพบูลย์นะครับท่านอาจารย์สนิทอาจารย์คมเพชรซึ่งกำลังจะทำพิธีในขณะนี้ เป็นเพื่อนตั้งแต่บ้านสมเด็จ
จ้า อ่ะฮะ
นะฮะจันเต่า
ปัญญาไป งาน วัดสมเด็จไหม
ไป
เออ
เธอไปไหม
ไม่ได้ไปแต่ไม่เคยไปเลยเพราะว่าไปไม่ได้มันติด
เหรอ อ๋อโอเคนะครับครับครับพวกเราคิดถึงอยู่นะครับ
ก็
อาจารย์ตอนนี้อยู่ที่มหาสารคาม
คุยกับแก้วก็จะถามข่าวคราวจากแก้วอยู่ตลอด
โอเคครับครับ
ว่าจะถามปัญญาเรื่องเหนือหรือหนาว
ว่า เหนือในเหนือครับครับ
พี่สมศักดิ์มา
ดอกบัวงาม มีปลาแทรกหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษา ยินดีต้อนรับคณะ ของท่านทุกท่านนะคะ สำหรับวัดนี้เป็นวัด พระธาตุหนองบัวเป็นวัดราชนะคะ เป็น ธรรมยุตกนิกายหรือนิกายธรรมยุตค่ะ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2500 เป็นปี ใช่ค่ะเป็นปีกึ่ง ศตวรรษนะคะโดยคณะธรรมสวนะ ที่ พุทธกาล
จะราคานะครับ
โบสถ์ที่เรานั่งอยู่นี้หลวงพ่อ ท่านพระครู โดยจากเพราะว่าหลวงพ่อท่านเป็นผู้มีความรู้ในด้าน ในด้านเป็นช่าง โดยเกิดจากตัวท่านเองไม่ได้เรียนที่ไหน ตระกูลลูกหลานท่านก็เป็นช่างทีนี้นับแต่ท่านมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อปี 2530 ต้นเทียนพรรษาที่วัดพระธาตุหนองบัวได้รับชนะเลิศแทบทุกปี ที่ได้ส่งเข้าประกวดนะคะ จนคณะกรรมการบอกว่าให้หยุดไว้ก่อนให้โอกาสคนอื่นก่อนวันนี้ ฉลองสมณะพัดยศของท่านเจ้าคุณ ที่อำเภอบุญทริก ท่านมีโรคประจำตัวนิดหน่อยเลยไม่สามารถที่จะมาได้ได้มอบหมายพระ อันดับซึ่งอยู่ในวัดนี้มารับคณะของท่านแทนนะคะ อ๋อคนพูดนะคะ รู้สึกจะเป็นคนมีอายุมากกว่าทุกท่านที่เท่าที่ดูนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่จะอายุจะเข้า70แล้วนะคะ รู้จักอาจารย์พันนีนะคะตอนนี้เป็นการส่วนตัวด้วย
อาจารย์เขียว
ทั้งเกียรติให้เป็นฝ่ายมาประสานทางวัดเพื่อที่จะ เป็นข้าราชการมาเกษียณมาแล้วก็ปีนี้คงจะเป็น ขอกราบเรียนเชิญดร.วิชัยแข่งขันได้กรุณาจุดธูปเทียน คณะทุกท่านนะคะ พุทธบูชามหาเตชวันโต การบูชาพระพุทธเจ้าทำให้มีเดชมีอำนาจ ธรรมบูชามหาปัญญวันโต การบูชา เชิญท่านนำเลยค่ะ